จะพามาดูบ่อ ทดสอบการเลี้ยงปลาไหลบ่อทดลองนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อ ไม่ปล่อยน้ำนะครับ นะแบบขี้เกียจตัวนี้บ่อขี้เกียจถ้าไม่เน่าจริงๆก็ไม่ระบาย ส่วนอีกบ่อ ตัวนี้จะเป็นบ่อขุนปลาไหลเล็กนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลงอีกสักห้ากิโลนะ ส่วน นะครับ ตัวนี้เป็น ขุน เอา ปลาไหลขนาดเล็กเท่านี้ก้อยนะครับเท่านี้ก้อยมาลองเลี้ยงดูนะครับสักร้อยสองร้อยตัวสักก่อน ในปีนี้นะครับลองดูผลงานกันต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอาหารพวก แหนแดงนะครับแหนแดง ก็รอชมกันต่อไปนะครับผลงาน นะ สูตรอาหารเด็ดเลี้ยงปลาไหลอารมณ์ดี ที่ฟาร์มคุ้มตะวันเบิกฟ้า ปลาไหลนา จากหนองโดกนะครับ ห้ากิโล ของเดิมสองกิโลรวมเป็นเจ็ดกิโลครับบ่อนี้ลองดูนะครับ เอามาขุน กะว่าไว้ช่วงปีใหม่